เอาผู้ใดเห็นท่านมีแปดค่ะวสัน
ใช่เหรอ
เอาผู้ใดเห็นท่านเอาให้เบิ่งอีกเทียนึง
ก็หอโทรศัพท์ยาย
เอาผู้ใดเห็นท่านโอ้ยอาจารย์คือลีลาแท้
มาดิ
อะไรนั้นลีลาปานหมอลำ
หมอลำยังลีลาขนาดนี้
ไปซื้อแคนมาหน่อยนะสั่งแคนออนไลน์ให้หน่อยอยากเป่าแคน
ไปโทรศัพท์ยายมาเครื่อง
เป่าแคนกัน
ถนนคนเดินน่าจะมีนะพวก
เป่าแคนเป่าแคนแล้วก็เด้าอากาศไปน้ำพี่น้อง
ดาวอากาศ
เป่าแคนแล้วก็เด้าอากาศไปน้ำ เคยเห็นบอหมอแคน แวมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเซตแบบหมอแคนให้เบิ่ง
ข้อความอยู่ไหนวะ ไม่มี
โอละนอ
โอ้ยมีคนเห็นถือกน้ำ โอ้ย
ใส่เก้าอี้ไปแล้วค่ะสี่ตัว
ข้าวหอมแอดมินตัวน้อยของผมพอดละมือมาถือโทรศัพท์
เอาละบัดนี้เพิ่นว่าฮักได้ฮักฮักศาสนาพระมหากษัตริย์ประเทศไทยแหลมทอง อันพี่น้องเศร้าไทยเนี่ยเถิดทุนมานานสองพระองค์จงทรง
อ่ะเริ่ม จากแซ่หอดพันยังผมเว้าดิบริเว้าอย่างนี้เว้าถาพี่น้องโกดแซ่อยู่นะครับใครที่จะถวายเครื่องสักการะแม่ย่านะครับ โอนเงินตามกำลังศรัทธานะครับที่เลขที่บัญชีธนาคารกรุงไทยหก เจ็ด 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 สี่ แปด สี่ เจ็ด หก ศูนย์ชื่อบัญชีพระอาจารย์ฟ้าใสวพักเพชรหรือพระฟ้าใสวพักเพชรนะครับหลังจากโอนแล้วนะครับทุกคนไปแจ้งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดและพร้อมครอบครัวด้วยนะแจ้งมาด้วยที่ คิว อาร์ Code นี้เลยชื่อว่าลายมนนคราชนะครับตามกำลังศรัทธาพี่น้องเพราะว่าแล้วผมก็จะ ปริ้นรายชื่อออกมาแล้วชาวบ้านเขาจะทำอันนี้ให้ หนึ่งคนต่อหนึ่งกระทงนะครับกี่บาท แล้วแต่พี่น้องบาทสองบาทห้าบาทร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยพันสองพันแล้วแต่กำลังพี่น้องอยากเฮ็ดเลยแล้วแต่ศรัทธาที่เราศรัทธา เลยนะครับทุกคนกสิมีนี่ครับในหนึ่งชุดสิ่งที่ต้องมีแน่ๆมีดอกไม้มีใบตอง มีเอ่อ
มา
พลู
มาขอ
หมากมีหมากมีพลูมีเอ่อ
อย่า
เนี่ยมีหมากนะครับมีเสียด มีเสี้ยน มีแก่นคูนมีเสี้ยนนะครับแล้วก็มีแผ่นทองแล้วก็มีดอกไม้มีธูปหกเก้าดอกแล้วก็เทียนสองดอก
ยาเส้นยาเส้น
กสิมีชุดแบบนี้ให้เลย ประมาณนี้ไม่ใช่แบบนี้ของอ่ะจะมีจะมีแบบนี้แต่ว่ากระทงจะไม่ได้อาจจะไม่ได้เป็นรูปแบบนี้อาจจะเป็นกระทงแบบว่าภาพเป็นกลีบดอกบัวอาจจะเป็นแบบแหลมๆขึ้นแล้วแต่นะครับแล้วแต่ผู้เฮ็ดนะครับเพราะว่า กับบริเฮ็ดรับจ้างเนาะพี่น้องเนาะอันชาวบ้านเพิ่นมาซอยกันเฮ็ด
หลายคนทำ
หลายคนทำหลายคนเฮ็ดก็สิเป็นเฮ็ดไปนำกันเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
หลายคนเฮ็ดหลายคนเอกสิทธิ์ว่าซั้น
เข้าใจบ่พี่น้องเอ้ยเข้าใจบ่พี่น้องเอ้ยก็จะเขียนชื่อเหน็บเข้าไปในนี้อันกลมๆอันนี้คือชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของท่านก็จะไปแบบนี้แล้วก็กะซีร้อยให้นะครับพี่น้องกะซีร้อยให้
ตรงนี้กันคืออะไร
อันนี้คือแผ่นทอง
เอามาใส่ทำไมอะ
เอาขอทองไงขอทองขอทองทองเปรียบเสมือนทรัพย์ทองเปรียบเสมือนทรัพย์ขอทองเบิกทองกับพญานาคเอาพี่น้องครับ
ทอง
เธอขออีเมลเธอเนี่ยที่บริษัท
แคป เร็วๆ
เอาอีเมลเหรอเออ
ค้างนานไม่ได้
อันเก่า
ทุกคน เอาไหมตั้งตัวนะเร็วๆนะ
เข้า Google ดิ
ค้างนานไม่ได้
เข้าอันที่เรา
หนึ่งสองสามผมจะนับแค่สามแล้วผมก็จะวางเลยนะค้างนานไม่ได้เพราะว่า Facebook นี่มันเก่งมันเห็นเขียนแบบนี้มันสิว่าผมแบบว่า
เอออย่าดอก
แนะนำโปรโมทเว็บการพนันผู้ใดมันสิว่าผมแนะนำโปรโมทเว็บการพนันผู้ใดขนาดผมไม่ได้โปรโมทอย่างนี้นี่เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้อง
ข้าวหอม K W A ข้าวหอมพิมพ์ไงอะ
ฝ้าวแคบ นะครับ
ข้าวหอม K ข้าว K K A ปะเวอร์ K A W
เค เอช โอดับเบิลยู
อายุยังไม่ถึงยังไม่ได้นะ
เอาชื่อมาเฉยๆ K O
เค เอชโอ ดับเบิลยู
ถามมันถามหอมสี
K H O W เออว่าลืมข้าวหอมชื่อของมีอะไร
หอมรู้จักชื่อตัวเอง
อะไรฮะ
ชื่อของภาษาอังกฤษ
เอาพี่น้องพร้อมโอเคไหม
มีตัวอะไรบ้าง
ผมสินับหนึ่งหอดสามแล้วผมก็สิเศร้าเลย
K
เออ
สิเศร้าคือสิเอาออกเลยเพราะว่าข้างโดนบ่ได้มันสิจับ
ถูกไหม ข้าว
Facebook มันจับเร็วมากทุกคนมันจับ
อันนี้เป็นตัว
มันจับกล้องเนี่ย
A ข้างหลังตัว
เร็วมากสีหมานคือสี
หางยาวๆ
เคอะไร
เขียว
K แล้วก็ไอตัวนี้
เออพิมพ์เลยพิมพ์เลยพิมพ์
บางที่ลดราคาแล้วคือผมให้ไปในกลุ่มแล้วจริงๆผมให้อันนี้ไปในกลุ่มแล้วจริงๆในกลุ่มมีอีกนะมีอีกตัวหนึ่งที่ผมให้ไปแล้วแต่ว่าผมขอปล่อยแค่สองตัวก่อนเพราะว่า
ข้าวแล้วอะไร อะไรอีก หอมก็ต้องตัวเอ็มสิ
เพราะว่าอย่ามาเอาเสียงสอด
โอ้ย
เพราะว่าอันอย่างเกาะเพราะว่าในกลุ่มในกลุ่มเพื่อ
ตัวสอรี่
ตรงนี้
สิหาซื้อบ่ได้หาซื้อลอตเตอรี่บ่ได้
อันที่ตัวนั้นหางยาวๆตัว
โอเค อ่ะ
H
ขออนุญาตล้างคอมเมนต์โดยการเปิดการมองเห็นด้วยการพิมพ์คำว่ายินดีด้วยทุกคนพิมพ์คำว่ายินดีด้วยล้างคอมเมนต์ให้ผมด้วยครับพิมพ์คำว่ายินดีด้วย
ตรงนี้ ตรงนี้
มันหยังวะ
พิมพ์คำว่ายินดีด้วยล้างคอมเมนต์พี่น้องเออบ่มีลูกข้อกระเซ็ดให้มันมีลูกข้อบ่มีลูกข้อกระเซ็ดมันนี่ลูกข้ออ่าใครที่อยู่ในกลุ่มจริงๆอ่ะมันเป็นตัวเลขที่อยู่ในกลุ่มที่ผมให้ไปเมื่อวันสองวันที่แล้วแม่นบอสองมือหรือว่ามือหนึ่ง
รอ TikTok มันถูกแบน
นะครับคือให้ไปก่อนแล้ว
TikTok ของมันถูกแบน
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อาจจะเป็นคลิปเอ่อไอไอนะที่มันที่วีนามันทำใส่อีแต่อีหะนะใช่ปะที่มันเยอะเยอะเออที่ผิวถ่ายนะมันน่าจะโดนแบน
พิมพ์คำว่ายินดีด้วยครับทุกคนพิมพ์คำว่ายินดีด้วย เอามาเลย
มันไม่ได้วะของ
นะครับ ส่วนใครต้องการเข้ากลุ่มนะครับน้ำหอมสามร้อยเก้าสิบเก้าบาททุกคนอุ้ยอันนี้เป็นอันใหม่ อันใหม่ยังบบอก
อันนี้
อันใหม่เป็นกินเป็นกลิ่นใหม่เลยนะอันใหม่คือเป็นกลิ่นใหม่เลยแต่ยังไม่พร้อมนะครับยังไม่พร้อมจะพร้อมขาย
ไม่ได้ ติ๊กต็อกหอมถึงแบน
ปีหน้า น้ำหอมกลิ่นใหม่นี้ <laughs> น้ำหอมกลิ่นใหม่นี้
เดินแล้ว
ใจเย็น กินเดิมไปก่อน นี่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทพี่น้องครับสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทน้ำหอม มนนาคามนนาคราชนะครับกลิ่นนี้แบบว่าลึกกลิ่นลึกมากแล้วติดทนมากข้อเสียของน้ำหอม น้ำมนต์หอมของผมนี้ ติดทนโดนคักโดนโพดโดนโพอย่าไปสีดใส่มือเด็ดขาดเพราะว่ามันสิล้างมือบ่ออกกินมันติดมือเบิดมือเลยพี่น้องครับ นี่คือ
เอามาเร็วเร็ว
ความทนสีดใส่กระเป๋าเงินอยู่ได้เป็นอาทิตย์ สำหรับก็ก็ได้เข้ากลุ่มด้วยนะอย่าลืมแจ้งวันเกิดด้วย ก็สั่งได้ที่นี่เหมือนกันนะครับก็คือใครที่จะร่วมบุญก็แจ้งชื่อนามสกุลที่นี่เลยนะครับ ก็เพราะว่าจะเขียนแล้วก็อันนี้มาให้ทำอันนี้ให้นะครับทุกคนโอเค go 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 เคเย่ อ้าวพร้อมแล้ว ผมจะนับถึงห้าละกันไม่เอาสามเดี๋ยวบางคนผู้เฒ่าบางคนแคบบ่เป็น หนึ่ง สองสามสี่ห้า
โอ้เร็วค่ะ
พอ ทุกคนเรียบร้อย สำหรับมือนี้สำหรับมือนี้เดี๋ยวผมจะไปซื้ออัน